แบบนี้ ก็มั่นใจในกายวาจาใจอย่างเดียวใช้ชีวิตอย่างมีสติไม่ต้องเชื่อกับสิ่งที่มองไม่เห็นใช่ไหมครับถูกต้องนั่นแหละเพราะทุกอย่างมันเกี่ยวกับการกระทำทางกายวาจาใจอันสุจริตหรือทุจริตของมึงไม่มีอันอื่นเลย แล้วการช่วยชีวิตปลาทางพุทธศาสนาเรียกว่าอะไรครับที่เป็นภาษาพระ อยากรู้ความหมายอยากศึกษาครับ อะไร ช่วยชีวิตปลาก็ช่วยชีวิตปลาไง มันจะความหมายทางพระคืออะไรนี่แหละความหมายทางพระคือช่วยชีวิต มึงช่วยชีวิตปลาจะมาเอาความหมายอะไรกับทางธรรม ช่วยชีวิตคือมีเมตตาสงสารต่อสัตว์โลก นั่นแหละช่วยไงก็มีความเมตตากรุณามุทิตาไงอุเบกขาไงพรหมวิหารสี่ก็นั่นไงก็มึงช่วยปลามึงจะมาถามหาอะไรคำอะไรมันมี มันไม่มี โอ้ย น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้าทุกคนน้ำพริกจ้าอุดหนุนน้ำพริกด้วยจ้าสนับสนุนอย่างการด่าอย่างเป็นทางการจากน้ำพริกคนตื่นธรรมสามารถกดซื้อน้ำพริกได้ที่เพจ Facebook คนตื่นธรรมมีผู้ติดตาม 9.8 แสนคนจ้าส่งฟรีนะจ้าทักไปเลยจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าช่วยอุดหนุนด้วยจ้าเพจคนตื่นธรรมนะจ้าเลขที่บัญชีอย่าลืมนะจ้าส่งไปแล้วตรวจดูชื่อด้วยว่าใช่ชื่อณัฐพลบุญสาหรือเปล่าโอเคจ้า น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจะเร็วๆทุกคนช่วยซื้อน้ำพริกกูด้วยจ้า พ่อหนูเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองหนูทำใจไม่ได้เลยค่ะจะทำใจยังไงดีคะหมอบอกอยู่ได้ไม่เกิน6 เดือนสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมเราทุกคนเดินสู่ความตาย วันนี้เรารู้ว่าเขาจะตายล่วงหน้าดีกว่าเขาตายกระทันหันโดยที่เราไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจเรามีเวลาเตรียมตัวตั้ง6 เดือน เรามีเวลาล่ำลากันมีเวลาในการทำดีกับเขาตั้ง6 เดือน โอกาสดีจะตายพิจารณาไปตามความเป็นจริงว่าเรากำลังมีโอกาสในการดูแลเขาอย่างเต็มที่ถึงความสำรวมระวัง จากเดิมเราเคยดูแลเขาแบบถูลู่ถูกลางโกรธบ้างพูดขึ้นเสียงบ้างหรือไม่เคยดูแลเลยแต่วันนี้มีเวลาตั้ง6 เดือนที่เราจะทำความดีกับเขาจะทำประโยชน์ดูแลเขาเอาหลักคำสอนพระเจ้าไปบอกไปสอนเขาให้เขาเตรียมตัวรอคอยการตาย เป็นโอกาสดีในการที่เราจะแสดงความกตัญญูกตเวทีกับคนเป็นพ่อเรา เป็นโอกาสดีที่เราจะล่ำลากันอย่างมีสติสัมปชัญญะแล้วจากลากันอย่างมีความสุขไม่จากลากันแบบมีความทุกข์เพราะอะไรอาวรณ์ร้องไห้น้ำตาไหลเพราะความพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รัก มึงจากลากันมีเวลาลา6 เดือนกับการจากลากันไม่มีเวลาแม้แต่วินาทีเดียวให้โรงพยาบาลโทรมาว่ามีคนเสียชีวิตแล้ว มึงว่ามึงเตรียมใจอันไหนได้ดีกว่ากัน ใช้เวลาห่วงช่วงเวลาสุดท้ายใน6 เดือนนี้ดูแลเขาอย่างดี ศึกษาเล่าเรียนหลักธรรมะพาพ่อปฏิบัติธรรมให้เขายอมรับต่อการตายนี้เพราะทุกคนมันตาย พิจารณาและยอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริงเริ่มต้นละล่ำเริ่มต้นฝึกสติตัวเองอย่าลาล่ำละลักมันเสียเวลา เอาเวลาที่มึงร้องไห้น้ำตาไหลเสียใจเพราะพ่อป่วยเป็นมะเร็งเหลืออีก6 เดือนตายเอาเวลามาศึกษาหลักคำสอนและนำคำสอนนั้นไปบอกสอนแก่พ่อเพื่อให้พ่อมีสติในการรอคอยการตายเขาเมื่อเขาตายไปเขาจะได้เข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ ตั้งสติ อย่าอยู่บนความประมาทอย่ามัวแต่มานั่งเสียใจร้องไห้น้ำตาไหลลุกขึ้น เอาธรรมะบอกสอนเขารีบเร่งในการทำความดีกับเขารีบเร่งในการตอบแทนบุญคุณเขา ไม่ใช่มานั่งเสียใจทำใจไม่ได้ ลุกขึ้นขยับตัวเองไปทำหน้าที่ของตัวเองซะ ซื้อน้ำพริกทักไปเลยจ้าทักไปที่ Facebook ได้เลย กดทักไปเลยไปพิมพ์หน้าโพสต์ก็ได้มันจะมีอยู่อ่ะเข้าไปหน้าหลักอ่ะ แล้วมันจะมีช่องทางในการสั่งอยู่ทักแชททักอะไรทักไปเลย เฉพาะ Facebook นะ พี่ผมเสียตอนอายุ14มันเป็นกรรมจากชาติที่แล้วเหรอครับก็ทั้งชาติที่แล้วทั้งชาติปัจจุบันวิบากอย่างเบาของคนที่อายุสั้นคือทำปาณาติบาตคือการฆ่าสัตว์มาเยอะ ปากดีจังขอบคุณจ้า ขอบคุณนะจ้า น้ำพริกจ้าอุดหนุนน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าด้วยจ้า ปากดีแล้วน้ำพริกกูก็ดีด้วยจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้ากดซื้อได้เลยจ้าทุกคนช่วยกันซื้อในเพจ Facebook คนตื่นธรรมด้วยจ้ามีคนติดตาม 9.8 แสนคนนะจ๊ะ บัญชีณัฐพลบุญสานะจะโอนเงินดูด้วยนะฝากซื้อน้ำพริกคนตื่นธรรมช่วยกันไปซื้อใน Facebook เยอะๆนะจ๊ะตอนนี้กำลังเปิดใน Facebook อยู่จ้า ขอบคุณมากจ้า ช่วยซื้อน้ำพริกด้วยจ้าอุดหนุนน้ำพริกด้วยจ้าไปตามมันก็เยอะๆนะจ๊ะไปซื้อก็เยอะๆนะจ๊ะส่งฟรีจ้าส่งฟรีจ้าทุกคนราคารวมส่งแล้วจ้า3,700ยังปักตะกร้าไม่ได้เหรอคะ ปักได้ทำไมจะปักไม่ได้แต่กูไม่ปักถ้าปักมันจะตกไงคนมันจะตกลงทันทีเลย แล้วประเด็นคือใน Facebook นี่มียอดขายบ้างไหมเนี่ย กูก็ไม่ได้เข้าไปดูเลยพูดพูดพูดอย่างเดียวแต่ไม่รู้มีใครเข้าไปซื้อหรือเปล่า นี่แหละปัญหาที่ เวลานั้นมันขายที่ไหนดีที่สุดก็คือขายใน TikTok ดีที่สุด โอ้ออเดอร์ไม่ขยับเลย ออเดอร์ในบ้านน้ำเงินไม่ขยับเลยใน Facebook ไม่ขยับเลยไม่มีใครเข้าไปซื้อเลย เพื่อนทำแท้งแต่ให้เราไปเป็นเพื่อนเราจะบาปไหมคะไม่ควรไปนะ ไม่ควรไปไม่ควรไปไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวไม่ควรสนับสนุนส่งเสริมอะไรทั้งสิ้นไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย การสละบริจาคร่างกายของเราให้แก่โรงพยาบาลเพื่อเป็นอาจารย์ใหญ่เป็นบุญไหมครับเป็นสิทำไมจะไม่เป็นน่ะ เอาอาหารที่เหลือจากพระบิณฑบาตแม่ครัวเอาขึ้นไม่หมดโดยที่พระยังไม่ได้อุปโลกเราบาปไหมคะ อันนั้นเป็นของสงฆ์นะถ้าเขายังไม่ได้สละท่านมันยังพระท่านยังไม่ได้สละเราเอาไปเป็นบาปนะอันนี้ไม่ถูกต้องนะ น้ำพริกกินแล้วรวยไหมนี่ไงมึงเลยจนนี่ไง เพราะความปัญญาอ่อนของมึงนี่ไงมึงเลยจนอยู่ทุกวันนี้ชีวิตมึงเลยล่มจมนี่ไง มึงเกิดมามึงเคยแดกอะไรแล้วรวยได้ด้วยเหรอตอบกูหน่อย ตั้งแต่กูเกิดมากูไม่เห็นว่าอะไรแดกแล้วรวยได้กูเห็นมีแต่คนไปทำงานแล้วรวยได้ กูเห็นมีแต่คนไปเรียนรู้แล้วรวยได้กูเห็นมีแต่คนขยันแล้วรวยได้กูไม่เคยเห็นใครแดกอะไรแล้วรวยกูเกิดมากูไม่เคยเจอกูก็ไม่แปลกใจทำไมมึงไม่รวยเพราะมึงคิดว่าแดกอะไรแล้วจะรวยได้ นี่ไงปัญญาอ่อนกูไม่แปลกใจว่าทำไมมึงนั่งจนอยู่ทุกวันนี้ทำไมมึงถึงตั้งคำถามปัญญาอ่อนแบบนี้ได้กูไม่แปลกใจเลยว่าทำไมชีวิตมึงถึงไม่สำเร็จมีแต่ความล้มเหลวอ๋อ ก็เพราะมึงคิดแบบนี้นี่ไงว่าแดกอะไรแล้วต้องรวย ไม่แปลกใจเลย กูเข้าใจแล้วว่าทำไมมึงเดินสู่ความเจริญไม่ได้แม้แต่นิดเดียว เพราะคิดว่ามีอะไรแล้วแดกเข้าไปแล้วมึงทำให้มึงรวยได้กูเกิดมากูไม่เคยได้ยินนะนี่คือความปัญญาอ่อนที่สุดตั้งแต่กูเคยได้ยินได้ฟังมานี่คือความเพ้อเจ้อไร้สาระที่สุดตั้งแต่กูเคยไลฟ์สดมากูไม่เคยได้ยินครั้งแรกว่าแดกอะไรได้แล้วรวย ถ้าแดกแล้วรวยนะกูจะแดกคนเดียวกูจะไม่ขายให้มึงจริงๆ แต่กูแดกคนเดียวแล้วมันไม่รวยกูเลยแดกให้มึงแดกไงกูแบ่งให้มึงแดกเนี่ยกูเลยรวยได้ถ้ากูไม่แบ่งให้มึงแดกนะกูเก็บไว้แดกคนเดียวกูจนกูไม่มีทางรวยกูล่มจมเพราะการแดกของกูเอง กูจะเอาเงินที่ไหนมาต่อบาทต่อฐานต่อเงินต่อทองต่อยอดขายเพราะกูเอามาแบ่งปันพวกมึงขายกูมาขายพวกมึงนี่แหละกูเลยมีเงินนี่ไง มึงไม่ฉลาดไง เลยโง่ แค่นั้นเลยง่ายๆ จะออกรถวันอาทิตย์ลูกหยุดเรียนจะได้ไปตัว ไปด้วยหรือต้องวันจันทร์ที่เขาดูให้วันไหนสะดวกครับต้องการคำตอบมากวันไหนก็ได้ โอ้ยมึงจะไปดูฤกษ์อะไร ฤกษ์ที่ดีคือเลิกดูเลิกดูเลิกดูดวง ปัญญาอ่อน วันไหนมึงก็ออกรถได้สิ่งที่มึงควรดูคือเงินมึงมีออกไหมถ้าเงินมึงมีออกวันไหนมึงสะดวกมึงไปซื้อเลย มันไม่มีผลฤกษ์ดียามดีเวลาดีมงคลดีสะดวกดีเกิดขึ้นกับชีวิตมึงในเวลานั้นมึงทำกายสุจริตวาจาสุจริตใจสุจริตนั่นแหละฤกษ์ดีในชีวิตมึงแล้ว มึงจะไปดูฤกษ์ทำหาอะไรมีการมาคะยั้นคะยอให้กูตอบคำถามด้วยนะว่าวันไหนดี วันไหนก็ดีเท่านั้นแหละ เนี่ยคนไทยเรามันติดความปัญญาอ่อนเพ้อเจ้อมัวแต่ไปดูดวงพยากรณ์ทำนายทายทักร่างทรงแล้วคิดว่าการออกฤกษ์ออกยามดีจะมีผลต่อชีวิตมึงจะมีผลต่อรถดีขับปลอดภัยกูเห็นออกลอกฤกษ์ดีกูก็เห็นตาย ไม่เห็นช่วยหาอะไรได้ กูก็เห็นชนกูก็เห็นรถเสียกูไม่เห็นจะมีหาอะไรช่วยได้เลยออกฤกษ์มามึงก็ต้องแมนทนแนนรถมึงก็ต้องจ่ายค่างวดเหมือนกับคนอื่นที่เขาไม่ได้ดูฤกษ์กูถามจริงๆมึงโดนคนขับรถดูฤกษ์คนออกรถดูฤกษ์กับคนออกรถไม่ดูฤกษ์ ถึงหมื่นโลมึงไม่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเหรอ <coughs> อีคนดูฤกษ์ยามอ่ะกูถามหน่อยนะเวลาครบรอบหมื่นกิโลมึงเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเหมือนคนไม่ดูฤกษ์ไหมเปลี่ยน เสียเงินเท่ากันไหมเท่าอ้าวแล้วมึงไปปัญญาอ่อนดูทำไมอ่ะฤกษ์อ่ะ ถูกต้องเปล่าน้ำหม้อน้ำน้ำยาหล่อเย็นมึงเติมเหมือนกันไหมเติมเหมือนกัน อีคนดูอีคนดูฤกษ์มาเติมไหมน้ำยาหล่อเย็นเติม แล้วอีกคนไม่ดูเติมไหมเติมเอาก็เหมือนกันมันต่างกันยังไงเรื่องไปดูทำหาอะไรเลิกดูจ้า และฤกษ์ดีที่ดีกว่านั้นคือเลิกปัญญาอ่อนสักที โอ้ยเพ้อเจ้อจริงๆน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้า น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าน้ำพริกคนตื่นธรรมจ้ากินกับอะไรก็อร่อยจ้าน้ำพริกจ้าทุกคน น้ำพริกคนตื่นธรรมไม่ต้องดูฤกษ์หามยามทีจ้าสามารถกดซื้อได้เดี๋ยวนี้ตอนนี้กดซื้อได้เลยจ้าทุกคนที่บ้านน้ำเงินจากเพจ Facebook คนตื่นธรรมที่มีคนติดตาม 9.8 แสนคนจ้าฟรีไม่มีค่าส่งทักเข้าไปเลยบัญชีณัฐพลบุญสานะจ๊ะโอนแล้วจัดส่งจ้า โอนแล้วจัดส่งจ้าทุกคนช่วยซื้อน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าคนตื่นธรรมด้วยจะอร่อยอร่อยซื้อไปแดกไม่ต้องดูฤกษ์จ้าซื้อตอนนี้มีตังก็ซื้อได้เลยไม่ต้องดูฤกษ์ดูยามจ้า เร็วๆช่วยซื้อน้ำพริกกูด้วยจ้าน้ำพริกจ้าน้ำพริกน้ำพริกคนตื่นธรรมจ้าน้ำพริกจ้าอร่อยมากจ้าทุกคนนัว แซ่บแซ่บอีหลีมากจ้าช่วยซื้อด้วยจ้าน้ำพริกคนตื่นธรรมอ่ะเร็วๆจ้า ที่พระบอกว่าฝันเห็นท้าวเวสสุวรรณมันจริงไหมครับควรเชื่อไหมอ้าวก็ถ้าฝันกูมึงก็ฝันได้กูก็ฝันเห็นได้มึงก็ฝันเห็นได้ ใครก็ฝันเห็นได้แต่นั้นน่ะมันแค่ฝัน กูฝันเห็นอุลตร้าแมนกูเคยฝันมานะกูเคยฝันเห็นอุลตร้าแมนกูเคยฝันเห็นแฮร์รี่พอตเตอร์กูเคยฝันเห็นเฮอร์ไมโอนี่กูเคยเห็นฝันเห็นกูฝันเห็นสารพัดเลยแม่ปลาบูกูเคยฝันเห็นนะ จริงแม่ประบูกูเคยฝันเห็น เทพเทวาเนี่ยกูฝันเห็นบ่อยมากกูจะบอกให้แม้แต่พระพุทธเจ้านะกูจะเคยฝันเห็นเลย แม้แต่บุรพกษัตริย์ในอดีตกูก็เคยฝันเห็น อ่ะมันก็ฝันได้มึงก็ฝันได้กูก็ฝันได้แล้วพระที่บอกว่าฝันได้แล้วยังไงอ่ะก็ฝันมึงก็ฝันได้ใครก็ฝันได้ แล้วมันจะมีผลอะไรอ่ะมันไม่เห็นมีหาอะไรเลยทุกคนก็ฝันได้หมดอ่ะใครอยากฝันก็ฝันใครไม่อยากฝันก็ไม่ต้องฝันก็แค่นั้นมันแล้วมันจะต้องอะไรอ่ะกูไม่เห็นมันมีวิเศษวิโสอะไรก็แค่ฝัน กูวิเศษกูอีกกูเคยฝันเห็นธานอสนะมึงกูจะบอกให้ ธานอสอย่างเงี้ยกูเคยฝันเห็นนะ ดีดนิ้วนี่อย่างนี้เลยในฝันกูเลยปึ้งนี่ดีดนิ้วอย่างนี้เลย ปึ้งหาย หายเลยความปัญญาอ่อนกูหายเลยไม่ใช่มนุษย์ในโลกนี้หายไปครึ่งโลกนะไม่ใช่ความโง่กูหายไปเลยครึ่งหนึ่งหลังจากธานอสดีดนิ้วความปัญญาอ่อนกูดิปึ้งหายเลยครึ่งหนึ่งเหลือครึ่งหนึ่ง ยังมีความโง่เหลืออยู่บ้างแต่ธานอสดีดนิ้วปุ๊บความโง่กูหายเลยครึ่งหนึ่งเหลือแต่ความฉลาดอีกครึ่งหนึ่ง แต่ความโง่ก็ยังมีอยู่นะไม่ใช่ไม่มีกูก็ไม่ได้ฉลาดทุกเรื่อง เห็นไหมง่ายๆแค่นี้เลยฝันก็แค่ฝันแล้วยังไงมึงจะฝันเห็นอะไรก็แล้วแต่ก็คือฝัน ฝันนี่ มึงฝันเห็นน้ำพริกกูก็ได้น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าคนตื่นธรรมฝันได้เลยนะคืนเนี้ยเนี่ยจำไหมมึงจำภาพไว้แล้วมึงมองไว้เยอะๆแล้วมึงซื้อกดซื้อเยอะๆพอเวลากดซื้อเยอะๆเสร็จปุ๊บเนี่ยมึงจะเก็บไปฝันมึงคิดถึงน้ำพริกกูตลอดเวลานะเวลานั้นมึงเก็บไปฝันได้เลยไปที่สามารถซื้อได้ที่เพจ Facebook คนตื่นธรรมคนติดตาม 9.8 แสนคนชื่อบัญชีณัฐพลบุญสาซื้อเลยจ้ะฟรีค่าส่ง ซื้อเยอะๆกินเยอะๆเดี๋ยวมึงฝันเห็นน้ำพริกกูแน่กูบอกให้คนบางคนนะฟังกูทุกวันนะฝันเห็นกู จริงกูไม่ได้พูดเล่นหลายคนฝันเห็นกูกูจะบอกให้ อร่อยนะมึง แต่ความฝันไม่มีรสชาติแค่นั้นเองถ้ามึงอยากจะได้รสชาติน้ำพริกซื้อแดกจ้ะฝันไม่ได้มึงจะได้แค่ฝันการฝันมึงสัมผัสรสชาติของความอร่อยของน้ำพริกคนตื่นธรรมกูไม่ได้มึงต้องซื้อไปแดกอย่าฝัน โอเคนะอยู่กับความจริงคือซื้อน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างไปจ้ะอย่าฝันจ้ะซื้อไปแดกชิมอร่อย แล้วมึงจะไปฝันต่อก็ไปฝันแต่ซื้อก่อนจ้ะเพราะถ้ามึงไม่ซื้อฝันไม่ได้จ้ะเพราะถ้าฝันถอให้ฝันได้แต่มึงไม่ได้แดกมึงก็จะไม่รู้รสชาติความอร่อยของน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าคนตื่นธรรม ช่วยกูซื้อด้วยนะจ๊ะอุดหนุนน้ำพริกคนตื่นธรรมกูด้วยจ้ะน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าเข้าไปเพจ Facebook คนตื่นธรรมคนติดตาม 9.7 9.8 แสนคนเข้าไปแล้วเวลาโอนเงินชื่อบัญชีณัฐพลบุญสาเท่านั้นณัฐพลบุญสาเท่านั้นอย่าลืม ซื้อน้ำพริกกูด้วยจ้ะน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้ะ เข้าไปที่เพจ Facebook คนตื่นธรรมหาให้เจอนะพิมพ์คอควายนะมึงคนตื่นธรรม ช่วยกูอุดหนุนสินค้าด้วยจ้ะเร็วๆช่องหลักกูเป้กูขายในตะกร้าไม่ได้ ยอดขายแทบไม่ขยับจริงๆว่ะกูว่ากูต้องปักตะกร้าถ้ากูปักตะกร้าคนก็ตกอีกคนก็ตกกูก็ขายของไม่ได้อีก เอาวะ กูยอมเสี่ยง รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง อันนี้กูจะได้เป็นคอมมิชชั่นนะเนี่ย นี่กูขายของให้ตัวเองแล้วเนี่ย อันนี้กูจะได้เป็นคอมมิชชั่นนะเนี่ย ฝากปักหมุดตะกร้าให้ด้วยจ้า ตะกร้ามาแล้วกูจะพูดถึงที่อื่นไม่ได้แล้ว ใครอยากได้ส่งฟรีไปบ้านน้ำเงินนะ ไปบ้านน้ำเงิน ใครอยากได้ส่งฟรีไปบ้านน้ำเงิน ใครอยากได้ส่งฟรีบ้านน้ำเงิน บ้านน้ำเงินจ้า มีคนติดตาม 9.8 แสน ติดตาม 9.8 แสนนะ อย่าลืมนะบ้านน้ำเงินส่งฟรีนะ TikTok ไม่ส่งฟรี ใครซื้อใน TikTok ไม่ส่งฟรีไปบ้านน้ำเงินจ้า น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าในตะกร้าจ้า น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าในตะกร้าจ้า น้ำพริกจ้า น้ำพริก ปักตะกร้าแล้วจ้าทุกคน น้ำพริกมาแล้วจ้า น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างคนตื่นธรรมจ้า น้ำพริกจ้า น้ำพริก น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าคนตื่นธรรมจ้าทุกคนช่วยซื้อน้ำพริกอุดหนุนน้ำพริกกูด้วยจ้า น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้าเร็วๆระฆังกูมาแล้ว ความบรรลัยกำลังจะเกิดขึ้น น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้า น้ำพริกจ้า น้ำพริก ร้องเพลงด้วยเหรอ กูยังไม่ได้ร้องเพลงเลย กูร้องเพลงตอนไหนเนี่ย กูยังไม่ได้ร้องเลย กูแค่พูดให้ฟัง น้ำพริกจ้า น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้าเร็วๆจ้าทุกคนช่วยกดในตะกร้าด้วยจ้า กดในตะกร้ากูด้วยจ้า ถ้าไม่กดตะกร้า กูเคือง เร็วๆจ้า น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้า ยอดขายไม่ขึ้นเลยจ้าทุกคน ยอดขายไม่มีเลย 2 วันแล้ว 3 วันมานี้กูไม่ได้ขายของเลย วันนี้ก็ช่องหลักเป้วอีก ช่วยกูอุดหนุนน้ำพริกในตะกร้าด้วยจ้า น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้าเร็วๆ อาจารย์ไลฟ์ถึงตี 3ได้ไหม กูไลฟ์ถึง 4 ทุ่มเนี่ย คอกูจะแหกแล้วเนี่ย แค่ 3 ทุ่มครึ่งกูก็จะไปแล้ว กูจะตายแล้วเนี่ย เร็วๆจ้า อีก 10 นาทีกูก็จะไปแล้ว 10 นาที 20 นาทีเนี่ยกำลังขายของอยู่ ช่วยซื้อน้ำพริกด้วยจ้า น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้า น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้า กดในตะกร้าได้เลย หรือจะไปบ้านน้ำเงินก็ได้ บ้านน้ำเงินก็มีจำหน่ายนะจ๊ะ